หลังจากการพิชิตอโฟไดแม้ว่าฟูจิมารุจะถูกดึงพลังเวทไปจากการใช้แบ็กบาเรลแต่เขาก็ยังมีสติอยู่ แต่ก็ทำให้เขานั้นได้หมดแรง เมื่อทุกคนลงมาถึงพื้น โกลเด้นแบร์ก็ได้หายไป มาคาริออสได้พากลุ่มของฟูจิมารุหนี แต่ในตอนนั้นเอง เทพแฝดดิโอคุรีก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา และพร้อมที่จะฆ่าฟูจิมารุ คาสเตอร์ได้พูดขึ้นว่า เจ้าสังหารเทพจักรกลไปแล้วสองเครื่อง ไม่สิ สี่เครื่อง แน่นอนว่าพวกเจ้านั้นทำได้ดีมากจนถึงตอนนี้ บางทีอาจเพียงพอแล้ว ที่เทพเจ้าแห่งสงครามอาเรสจะยกย่องเจ้า แต่ข้าไม่ ก็อดเบรเกอร์งั้นเหรอ น่าขำ เจ้าสังหารเทพเจ้าด้วยพลังของเทพเท่านั้น นับเป็นลูกเล่นที่ฉลาดในการใช้ทรัพยากรของโอลิมปัส แต่ในตอนนี้ เหล่าก็อดเบรเกอร์เอ่ย ข้าจะนำพาพวกเจ้าไปสู่ความตาย การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น มุสชิที่กำลังเข้าปะทะเธอก็ได้พูดขึ้นว่า ความสามารถของดิโอคุรีนั้นน่าทึ่งมาก พวกเขาไม่เพียงแค่พึ่งอำนาจที่ได้รับมาจากเทพเจ้าเท่านั้น แต่พวกเขายังมีทักษะที่เหนือชั้น นับเป็นเซอร์แวนท์ที่แข็งแกร่งจริงๆ ก่อนที่การต่อสู้จะดำเนินต่อไป โฮมก็ได้ทำให้ดิโอคุรีเสียสมาธิ ก่อนที่มาคาริออนและอเดเล่จะใช้ม่านควัน พากลุ่มของฟูจิมรุหลบหนีออกจากการต่อสู้ คาสเตอร์โกที่คาวเดียสามารถหลบหนีไปได้อีกครั้ง ก่อนที่เขาจะกรีดร้องพร้อมกับสาบานว่าจะฆ่ามนุษย์ที่น่าสมเพชเหล่านั้นให้ได้ ก่อนที่ข้อความหนึ่งจะปรากฏขึ้น ทั้งเจ้าและข้านั้น อยู่คู่กันมาตั้งแต่เกิด ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนเรา เราไม่มีวันแยกจากกัน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะคิดเช่นไร เมื่อถึงจุดหนึ่ง ข้าก็รู้สึกเหมือนว่าข้ารู้แล้ว ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน ในตอนนี้ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับเขากัน บางครั้ง ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำอะไร แม้ว่าความรู้สึกนี้จะทำให้ข้านั้นรู้สึกกังวล แต่ข้าก็ยังเชื่อในตัวเขา ข้านะ รักเขามากกว่าใครๆ มากกว่าใครในโลกนี้ ไม่สิ มากกว่าใครที่เคยมีมา ในฐานทัพใต้ดิน อาเดเล่เริ่มทำการย้ายที่ตั้งของฐานทัพ มาคาริออสโกรธที่ทำได้แค่หนีจากดิโอคูรี ทั้งๆที่เขาสาบานว่าจะมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ แต่เขากลับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ในระหว่างการพูดคุยเรื่องแผนการต่อไป เปเปรอนชิโน่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในห้อง ซึ่งเขาก็ได้บอกพิกัดเพื่อให้ฟูจิมารุเริ่มแผนการถัดไป ซึ่งในตอนนี้ก็มีการบอกว่าเปเปรอนชิโน่เองก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรก็อดเบรเกอร์ด้วย หลังจากที่ฟูจิมารุมาถึงพิกัดที่เปเปรอนชิโน่บอก มาคาริออสก็ได้บอกว่าในตอนนี้ฟูจิมารุกำลังอยู่ใต้วิหารโคจร ตรงส่วนที่อยู่ใกล้กับซุดมากที่สุด และพรของฮาเดสยังอ่อนแอที่นี่ ทำให้ซุดอาจตรวจจับพวกเขาได้ หลังจากที่ฟูจิมารุพร้อมกับมาชู มาถึงห้องห้องหนึ่ง ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ยินดีต้อนรับสู่ฐานทัพอันยิ่งใหญ่ของโพรมิทิอุสเฮเฟตัส เหล่าพันธมิตรก็อดเบรเกอร์และคาวเดีย โดยที่เขาก็ได้อธิบายว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเฮเฟตัสที่ถูกลงโทษให้หลอมรวมกับโพรมิทิอุสและอยู่ในที่แห่งนี้ ซึ่งเขาก็ได้แสดงความยินดีที่กลุ่มของฟูจิมารุสามารถโค่นเทพจักรกลได้ แต่ในระหว่างนั้นเองเซนจิมุรามาสะหนึ่งในอัครสาวกของเทพต่างโลกได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่ใช่ศัตรู และในขณะที่มุรามาสะกำลังพูดคุยกับโพรมิทิอุส ยูโรปาก็ได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับพูดว่า นี่เป็นครั้งที่สองที่เราได้พบกันแบบนี้ คาวเดีย พันธมิตรของข้า ข้าคือยูโรปา นักบวชหญิงแห่งซุส ผู้ปกครองนครภูเขาระหว่างดวงดาว โอลิมปัส และหนึ่งในผู้ร่วมมือของพันธมิตรก็อดเบรเกอร์ ซึ่งเธอได้ขอโทษกลุ่มของฟูจิมารุถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ โดยเธอก็ได้บอกว่าแท้จริงแล้วเธอคือหนึ่งในเซอร์แวนต์จากประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หลังจากนั้นในขณะที่เปเปโรชิโน่ได้พูดคุยกับยูโรปาในเรื่องการทำอาหาร และในตอนนี้ฟูจิมารุก็รู้ว่ามุรามาสะเองก็ชอบทำอาหารเช่นกัน โดยเฉพาะอาหารแบบตะวันออก และเขาก็ได้สอนยูโรปาและอเดเล่ถึงวิธีปรุงอาหาร ซึ่งอเดเล่ก็ดูมีความสุขขึ้นมาทันที ที่ได้รู้ถึงสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน และพวกเขาก็ได้เริ่มทำอาหาร ในขณะที่โฮมและฟูจิมารุได้สอบถามโพมิทิอุสต่อ ซึ่งโฮมก็ได้ถามถึงการสูญเสียร่างกายของพวกเขา ที่ควรถูกทำลายไปในมาเชียครั้งที่สอง ซึ่งโพมิทิอุสก็ตอบว่าแน่นอน กว่าหนึ่งหมื่นปีก่อน เราได้ต่อสู้กับการทำลายล้างของไททันขาวที่ลงมาจากฟากฟ้า ในประวัติศาสตร์มนุษย์ เทพเจ้าและมนุษย์อารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ถูกกำจัดออกไป แต่ในที่แห่งนี้เราได้รับชัย ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถรักษาร่างที่แท้จริงเอาไว้ได้ ซึ่งโฮมก็ได้ถามว่าเทพต่างโลกนั้น คล้ายกับไททันขาวหรือเปล่า เพราะว่ามันมาจากฟากฟ้าเช่นเดียวกัน แต่โพรมีธีอุสก็ได้ตอบว่าไม่เลย ต้นไม้แห่งจินตนาการที่ถูกปลูกโดยเทพต่างโลกนั้น ยังอยู่ในความเข้าใจของเรา อย่างไรก็ตามโครงสร้างของไททันขาวนั้น อยู่ไกลเกินกว่าความเข้าใจของสิ่งมีชีวิตใดๆมันไม่ใช่สิ่งใดที่พวกเจ้าต้องรู้ ไททันขาวนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ลงมาเพื่อทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง เพื่อทำให้ทุกชีวิตยอมจำนน ดังนั้น เหล่าเทพเจ้าจึงพ่ายแพ้ ทว่าเราหน้าที่แห่งนี้ พวกเราเหล่าเทพจักรกล ได้หลอมรวมกัน กลายเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับต้นกำเนิดแห่งผองเรา เคออส ซุสได้หลอมรวมอำนาจของเทพเจ้าเข้าพิชิตไททันขาว และดำเนินโลกใบนี้มาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่รู้ข้อมูลจากโพรมีธีอุส กลุ่มของฟูจิมารุก็ได้ไปทานอาหารที่ถูกปรุงโดยยูโรปาซึ่งฟูจิมารุก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับแผนการต่อไป ซึ่งโฮมก็ได้บอกว่าแม้พวกเขาจะเปิดใช้งานอุปกรณ์อัญเชิญเสร็จสิ้นแล้ว แต่พลังเวทที่ใช้อัญเชิญนั้นยังไม่เพียงพอโพรมีธีอุสจึงได้เสนอให้พวกเขา ใช้พลังเวทจากคริสตัลบนยอดเขา เพื่อใช้ในการอัญเชิญ หลังจากนั้นโพรมีธีอุสก็ได้ส่งมอบอีเทอร์ ที่เป็นอุปกรณ์อัญเชิญชิ้นสุดท้ายให้กับพวกเขา โดยได้บอกว่าการเปิดใช้งานมัน ต้องเปิดใช้งานในตอนที่พวกเขาเผชิญหน้ากับซุสโดยตรง แต่ในระหว่างที่กลุ่มของฟูจิมารุกำลังพูดคุยเกี่ยวกับแผนการนั้น ลิมโบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดีโอคูรี และได้เข้าโจมตี มิเนอร์ว่าพยายามโจมตีดีโอคูรีแต่ลิมโบก็ได้ร่ายเวทลบล้างการโจมตี และได้พุ่งเข้าไปทำลายมิเนอร์ว่าพร้อมกับใช้เวทมนต์โจมตีใส่โพรมีธีอุส ฟูจิมารุพยายามใช้อุปกรณ์เวทเพื่อหยุดการโจมตีของลิมโบ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่งในตอนนั้นยูโรป้าก็ได้พยายามห้ามให้ลิมโบทำลายโพรมีธีอุส ด้วยการที่โพรมีธีอุสนั้นเปรียบดังแกนหลักของโอลิมปัสในตอนนี้ และในตอนนั้น เธอก็ถูกลิมโบพาตัวไป ในขณะเดียวกัน ดีโอคูรีก็ได้รู้สึกขบขัน ที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ใต้ดินและบอกว่าที่แห่งนี้เรียกว่าทาทารัส ที่ที่ใช้หมุนเวียนทรัพยากรของโอลิมปัส ที่แห่งนี้ถูกประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนของเทพยุคเก่า จากไททาโนมาเชีย พลังงานเวทของผู้พ่ายแพ้ในจิกันเทสมาเชีย และเศษซากของผู้พ่ายแพ้ในโอลิมเปียนมาเชีย หรือก็คือดินแดนใต้ดินนี้เป็นดินแดนแห่งเงา ที่ซึ่งมีแต่คนตายเท่านั้น ที่ยังคงขับเคลื่อนต่อไป พวกเจ้านั้นก็เปรียบดังแมลงที่เข้าสู่อาณาจักรแห่งความตาย หลังจากนั้น พวกเขาก็ได้เข้าปะทะกับกลุ่มของฟูจิมารุ ดิโอคูรีได้พุ่งเข้าใส่ฟูจิมารุด้วยความเร็วแสง และสามารถจับตัวเขาไว้ได้ แต่แล้วด้วยการที่พวกเขานั้น มิใช่เทพเจ้า แกนวิญญาณของพวกเขาเสียหายอย่างรุนแรง จากการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วเหนือแสง ไคนิสได้ใช้จังหวะนี้ โจมตีใส่ดิโอคูรี ตามด้วยมาคาริออสและอเดเล่ก็ได้ใช้เวทมนต์ พร้อมกับพูดขึ้นว่าฮาเดสจงนำความตายมาสู่ศัตรูแห่งเรา อาทินาดาบแห่งความกล้า เกิดการโจมตีอย่างรุนแรง ดิโอคูรีพ่ายแพ้ นี่คือเวทมนต์ที่เกิดจากการยืมพลังของเทพเจ้า เวทมนต์ที่หายสาบสูญไป เหตุการณ์ตัดไป ณ วิหารวงโคจรอันยิ่งใหญ่ ใต้ต้นไม้แห่งจินตนาการ ลิมโบนำตัวของยูโรป้ามาที่ห้องประชุมเพื่อให้ซุดตัดสิน ซุดได้กล่าวว่า ยูโรป้า เจ้าเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ เจ้าจะเลือกเส้นทางสู่จุดจบของเจ้า ทำไมกัน ข้าหวังว่าเจ้านั้นจะเลือกข้าก่อนเส้นทางนี้ เลือดที่ไหลรินอย่างเปล่าประโยชน์ เทพเจ้าที่ไม่สมควรตายได้ตายไปแล้ว ข้าเชื่อว่าข้านั้นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ของมนุษย์ได้ และด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักเจ้า แต่เจ้ากลับทำเช่นนี้ ทำไมกัน การฟื้นฟูตำนาน การเกิดใหม่ของโลก ทางเดียวที่โลกใบนี้จะบรรลุถึงสิ่งเหล่านี้ คือการปกครองลอสเบลนี้ นี่ต้องเป็นเส้นทางที่มนุษย์เลือก ทำไม ราชินีของข้า ทำไมกัน ยูโรป้าก็ได้ตอบว่า ซุส สิ่งที่ท่านจะมอบให้กับเราตอนนี้ มันไม่ได้เกิดจากความรัก ท่านสาบานว่าจะปกป้องมนุษย์ ท่านจะนำพาเราไปสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่านี้ แต่ในตอนนี้สิ่งที่ท่านรู้สึกกับพวกเรานั้นมิใช่ความรักแบบที่ท่านพูด ท่านไม่ได้รู้สึกรักเรา ท่านเพียงแค่รู้สึกหลงไหล ในการที่ผู้คนเคารพและบูชาท่าน แต่ท่านก็รู้แล้วไม่ใช่หรือ เทพผู้ทรงฤทธานุภาพเอ๋ย หลังจากนั้น สุดก็ได้ประกาศคำตัดสิน ที่จะประหารยูโรปาบนแท่นสูงสุดของวิหารโคจรในเที่ยงวัน หลังจากนั้นในระหว่างที่คริสทาเลียกำลังพูดคุยกับซุส คาด็อกก็ได้แอบเข้าไปในห้องประชุม และดูข้อมูลจากบันทึกของคริสทาเลีย ก็ทำให้คาด็อกรู้ว่าแท้จริงแล้ว เทพต่างโลกนั้นไม่มีร่างกาย จึงต้องใช้พลังของต้นไม้แห่งจินตนาการเพื่อจุติลงมา แต่ในตอนนั้นเขาก็ถูกลิมโบโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่คาด็อกจะหลบหนีออกไป จนเจอกับรัสปูตินในสวน หลังจากนั้น เขาก็ได้ทรุดตัวลงและหมดสติไป เหตุการณ์ได้ตัดกลับไปทางกลุ่มของฟูจิมารุ ที่ได้บุกเข้าสู่วิหารโคจร พวกเขาได้ปะทะกับลิมโบอีกครั้ง ในครั้งนี้เองที่เปเปอโรชิโน่จะเปิดใช้งานเวทมนต์ใหม่ของเขา เพื่อหยุดการเกิดใหม่ของลิมโบ ก่อนที่ลิมโบจะพ่ายแพ้และเปเปโรชิโน่ก็ได้บอกว่า ครั้งต่อไปที่ลิมโบปรากฏตัวมา เขาจะไม่อาจคืนชีพผ่านชิงิงามิของเขาได้อีกต่อไป และหลังจากที่กลุ่มของฟูจิมารุสามารถฝ่ากองทหารของโอลิมปัสและเข้ามาในส่วนในของวิหารสำเร็จ ทันใดนั้นก็มีการแจ้งเตือนขึ้นว่า การซิงโครไนซ์โครนอสข่าว กองยานศักดิ์สิทธิ์เสร็จสมบูรณ์ ฉายภาพร่างแท้จริง พร้อมการปรากฏตัวของซุดและยูโรปาที่ในตอนนี้ เธอถูกซุดควบคุมอย่างสมบูรณ์ โดยซุดได้บังคับให้กลุ่มของฟูจิมารุกำจัดยูโรปาด้วยการสั่งให้เธอเข้าโจมตีพวกเขา ยูโรปาได้เรียกหุ่นยักษ์ทารอสออกมา และเข้าปะทะกับกลุ่มของฟูจิมารุ และเมื่อพวกเขาสามารถพิชิตทารอสลงได้สำเร็จ โฮมก็ทำให้ยูโรปาไม่อาจขยับตัวได้ ซึ่งซุดก็โกรธและถามว่าทำไมพวกเขา จึงไม่สังหารยูโรปาตามที่เขาต้องการ ซึ่งไคนิสก็ได้ตอบกลับซุดว่าในที่แห่งนี้นั้น มีเพียงซุดเท่านั้นที่ต้องตาย ซุดมองไปที่กองกำลังของคาวเดียและสงสัยว่าทำไมแผนการของเขาจึงผิดพลาด คาวเดียสมควรถูกกำจัด ผู้ต่อต้านเทพเจ้าไม่ควรมีอยู่ ในตอนนั้น ซุดก็หันไปหามุสชิและพูดขึ้นว่าทำไมเธอที่มาจากประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับลอสเบล จึงสมรู้ร่วมคิดกับคาวเดียเพื่อต่อต้านเทพเจ้า มุสชิจึงตอบกลับว่าเพราะแกเป็นศัตรูกับคาวเดีย ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากนั้น ฉันไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์หรือประวัติศาสตร์ของลอสเบล อันไหนควรมีอยู่ต่อไป อันไหนถูกหรือผิด ฉันไม่รู้เรื่องแบบนั้น ฉันรู้เพียงว่าฉันจะสู้เพื่อคนที่ฉันไว้ใจ นั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำ คือการต่อสู้เพื่อตัวของฉันเอง ซุดจึงได้ตอบกลับว่า พวกแกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าอุปสรรคแผนการอันยิ่งใหญ่ของข้า ครั้งหนึ่งเมื่อหนึ่งหมื่นสี่พันปีก่อน ในสงครามไวมาเชีย ข้าได้ทำลายล้างไททันขาวทำให้โลกได้รอดพ้นด้วยพลังที่แท้จริง แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าของข้าคือพวกเจ้า ประวัติศาสตร์มนุษย์ ผู้มิใช่ความผิดพลาดที่เกิดจากสิ่งแปลกปลอม ไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่แม้แต่ร่างอวตารแห่งการทำลายล้าง พวกเจ้านั้น อยู่ไกลเกินไป กระจ้อยร่อยเกินไป และอ่อนแอเกินไป ดังนั้น ข้าจะถามพวกเจ้าอีกครั้ง คาวเดียเอ๋ย ถ้าข้าเคยอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ข้าคงจะถูกยกย่องขึ้นสู่ดวงดาวในฐานะเทพเจ้า ยังไงก็ตาม ข้านั้นไม่ ข้าไม่ใช่เทพแห่งความเอื้อเฟื้อหรือความเมตตา ข้าคือเทพเจ้าผู้พิชิตมนุษย์ด้วยอัศนีบาต ร่างแท้จริงจงจุติ พร้อมกับการแจ้งเตือนของวิหาร รับคำสั่ง เทพผู้ยิ่งใหญ่อนุมัติแล้ว ซิงโครไนซ์กับโครนอสคราวเสร็จสมบูรณ์ การอำพรางเชิงพื้นที่ร่างแท้จริงปลดออกทันที กำหนดร่างแท้จริงของเทพเจ้าซุส เซนกราฟที่กำหนด เทพบรรพกาล ผู้ปกครอง เริ่มต้นการแจ้งเตือนสิ่งมีชีวิตทุกอย่างใกล้เคียงอพยพทันที ผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นบนฟากฟ้า นี่คือร่างแท้จริงของซุสผู้ปกครองสรรพสิ่ง และผู้นำทางมนุษยชาติ คุกเข่าต่อหน้าข้าบูชาข้า ข้าคือซุสผู้ทรงฤทธา ในตอนนั้นอาเดเล่ก็ได้แจ้งกับฟูจิมารุว่า ป้อมปราการเคลื่อนที่เพื่อการต่อสู้ระหว่างดวงดาว ประเภทการทำลายล้าง เรือธงซุส ด้วยการซิงโครไนซ์กับโครนอสคราว ในตอนนี้เขามีอำนาจของเทพโอลิมเปียนทั้งสิบสอง พร้อมกับซุสได้พูดต่อว่า ข้าคือท้องฟ้า ข้าคือเมฆฝน เทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพผู้ปกครองเหนือสรรพสิ่งจากฟากฟ้า ข้าจะช่วยโลกใบนี้ ข้าจะฟื้นฟูตำนานของมัน สายฟ้าของซุดผ่าลงทั่วทิศทาง เพียงเส้นเดียวก็เพียงพอที่จะสังหารพวกเขาได้ในครั้งเดียว มาชูจึงได้เปิดใช้งานโนเบิลเฟซิมของเธอและต้านการโจมตีนั้นเอาไว้ แต่นั่นก็ได้เพียงชั่วคราว พลังเวทที่มาชูใช้นั้นมาจากฟูจิมารุ ดังนั้นไม่ช้าก็เร็วมันต้องหมดลง แม้แต่ไคนิสเองก็ไม่สามารถรับการโจมตีได้อีกต่อไป ซุดมองมาที่มาชูที่ได้ใช้พลังของอาทิน่าผู้เป็นลูกสาวในการป้องกัน พร้อมกับการแจ้งเตือนของวิหารว่า สิทธิการรวมอำนาจของไทโนมาเชีย ได้รับการส่งผ่านแล้ว พลังเวทของจิกันเทสมาเชียได้รับการปลดปล่อยส่งต่อแล้ว เพื่อปกป้องดินแดนแห่งนี้ ข้ามีหน้าที่ปกป้องมนุษยชาติข้ามีหน้าที่ปกป้องโอลิมปัส วิญญาณทั้งหมดที่ถูกแผดเผาด้วยสายฟ้าของข้าในตอนนี้ มันเกินกว่าอำนาจของโลกจะฟื้นได้ แต่ช่วยไม่ได้ ปิดการใช้งานฟังก์ชันปกป้องสายพันธุ์มีสติปัญญา ยกเลิกฟังก์ชันการพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์เคียโรนอสเปิดใช้งานแล้ว limiter ต่อต้านการทำลายล้างดาวเคราะห์ปลดปล่อย ปลดการใช้งานฟังก์ชันต่อต้านดวงดาว ในตอนนั้นเองโฮมก็ได้พูดกับซุดว่า ถ้าท่านจะทำลายโลกใบนี้กับทุกสิ่ง นั่นคือความปรารถนาของท่านจริงๆงั้นเหรอ ท่านตั้งใจจะละทิ้งโลกใบนี้จนเหลือเพียงต้นไม้แห่งจินตนาการงั้นเหรอ ท่านทำไปเพื่อสิ่งใดกัน ซุดจึงได้ตอบกลับว่า นักปราชญ์เอ๋ยอย่าเล่นลิ้นกับข้า ความอัปยศของข้า ความไร้อำนาจของข้า ก่อนที่สิ่งนั้นจะปรากฏออกมาจากต้นไม้แห่งจินตนาการ พลังเวททั้งหมดของมันจะเป็นของข้า ข้าจะเปลี่ยนที่แห่งนี้ให้กลายเป็นมหานครที่แล่นออกสู่ทะเลแห่งดวงดาว และออกจากโลกนี้ไป แม้ว่าผู้คนของข้าจะไม่อาจอยู่รอดได้ในห้วงอวกาศ แต่อย่างน้อยข้าก็จะเก็บร่องรอยของเราผู้คนอันเป็นที่รักเอาไว้ และเทพเจ้าจะยังคงอยู่ต่อไป โอ้โลกที่รักของข้า โอ้บ้านใหม่ของข้า ยกโทษให้ข้าด้วยคริสทาเลียเพื่อนของข้า แอตลาสอยู่ในมือของข้าแล้ว เสียงของวิหารเทพเจ้าได้ดังขึ้นอีกครั้ง มันได้ประกาศว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฟังก์ชันทั้งหมดถูกปลดล็อก ตอนนี้ซุดได้เปิดใช้งานเคียโรนอส ด้วยเหตุนี้มันจึงส่งการแจ้งเตือนไปยังทุกชีวิตในเมืองและโลกนี้ว่า การโจมตีนี้จะทำให้ทุกสิ่งบนผืนโลกดับสูญ ซุดได้เริ่มชาร์จการโจมตี มนุษย์และทุกชีวิตลาก่อน ทันใดนั้น โกลเด้นแบร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากท้องฟ้าและได้โจมตีเข้าใส่ซุส ดาบโลหะของมันกระแทกเข้าใส่เกราะของซุสอย่างจัง นี่คือความพยายามของพันธมิตรก็อดเบรเกอร์ที่ได้ซื้อเวลาให้กับฟูจิมารุ แต่ซุสก็ได้เปิดใช้งานอำนาจแห่งฮาเดสทำลายมันจนแหลกสลายไป แต่ในตอนนั้นเองโกลเด้นแบร์ก็ได้พูดขึ้นว่า วิญญาณวีรชนแห่งสายฟ้า จิตวิญญาณอมตะ ชิ้นส่วนของแกนวิญญาณผู้เสียสละทั้งแปดจงมารวมกัน ในพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ จงปรากฏตัววีรชนเทพแห่งโรมัน เพื่อนำทางโลกใบนี้ Grand Spell Formula อัญเชิญสายฟ้าฟาด ในตอนนั้น ปรากฏร่างของยักษ์สีแดงจากฟากฟ้า สิ่งนั้นได้พูดขึ้นว่า ข้าคือเทพสงคราม ในตอนนั้นซุดก็คิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาคืออาเรส แต่เขาก็ได้บอกว่า ไม่สิ เจ้านั้นคือหมา สิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยคุกคามมนุษย์ และได้รับศรัทธาจากพวกเขาเลยได้แปลเปลี่ยนเป็นเทพผู้รักมนุษย์ ในตอนนั้นเองที่ฟูจิมารุได้เปิดใช้งานอีเทอร์ อุปกรณ์อัญเชิญชิ้นสุดท้าย หลังจากนั้นวิญญาณวีรชนอีกตนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นี่คือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษย์ กุญแจดอกสุดท้ายของก็อดเบรเกอร์ หนทางสู่อนาคต ผู้ปกครอง ผู้ก่อตั้งรากฐานแห่งอารยธรรมโรมัน ผู้ขึ้นเป็นเทพเจ้าสูงสุด เขาได้พูดขึ้นว่า ขอโทษที่มาช้า แต่ไม่ต้องกลัว จากนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้ว เทพสูงสุดแห่งโรม ข้าจะเอื้อมไปให้ถึงท้องฟ้าและไขว่คว้าแสงสว่าง นามข้าคือแลนเซอร์โลมูลุสคิลิวินัส ด้วยพลังของคิลิวินัส กลุ่มเซอร์แวนก็สามารถโจมตีทะลวงผ่านการป้องกันของซุส โดยเขาไม่อาจตอบโต้ใดๆได้อีก ในตอนนั้น แบ็กบาเรลได้ทำการอ่านค่าการดำรงอยู่ของซุส ก่อนที่ร่างเขาจะถูกทะลวงจนเป็นรูกลวง สิ้นสุดนามของเทพผู้ทรงฤทธา ผู้ไม่อาจโจมตีกลับได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เสียงวิหารดังก้อง แกนกลางของซุสถูกทำลาย ไม่สามารถคงรูปลักษณ์แท้จริงอีกต่อไป ทันใดนั้น ทั่วทั้งโลกได้สั่นสะเทือน คิริวินุสมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มิติกาลอวกาศบิดเบี้ยว อากาศแตกออกเป็นเสี่ยง ท้องฟ้าแตกสลาย และฉากที่ไม่อาจเป็นไปได้ก็ปรากฏขึ้น บิดเบี้ยว งอและฉีกขาด สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าผ่านความว่างเปล่าคือดวงตา ที่มองมายังโลก แม้แต่มาก็ยังสั่นสะท้านกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า เพราะเขารู้ว่ามันคือสิ่งใดกัน สิ่งนี้คือจุดกำเนิดของเหล่าเทพจักรกล ยานแม่ขนาดยักษ์ ต้นกำเนิดแห่งความโกลาหล ผู้จุติจากความว่างเปล่า จักรกลกาลอวกาศ เคออส ลูกศรแสงได้พุ่งลงมาจากดวงตา มีเพียงมาและคิริวินัสเท่านั้นที่สามารถตอบโต้ได้ทัน และพวกเขาก็ได้พุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเล คิริวินัสปกป้องคาวเดียด้วยเขตแดนป้องกัน ในขณะที่มาได้ใช้ร่างเขาหยุดการโจมตี ในตอนนั้นเอง ร่างของมาก็ได้โดนโจมตีจนแหลกสลายไป เขาได้เสียสละตนเองเพื่อปกป้องทุกๆคน ในตอนนี้เสียงแจ้งเตือนของวิหาร ที่ตอบสนองต่อเจตจำนงของเคออสก็ได้ดังก้องขึ้นว่า ไม่จำเป็นต้องมีประชากรหรืออารยธรรม ไม่จำเป็นต้องมีสติปัญญาหรือวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องมีความเจริญรุ่งเรืองหรือการทำลายล้าง รีบูต เคออสยืนยัน องค์ประกอบทั้งหมดถือว่าไม่จำเป็น ประกาศสภาวะฉุกเฉิน เทพแห่งความโกลาหลประจักษ์แล้ว เริ่มการรวบรวมทรัพยากร ดำเนินการดึงทรัพยากรตามสนธิสัญญาการย้ายถิ่นฐาน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรดาวเคราะห์ดวงนี้จะถูกรวบรวม สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาควรอพยพทันที ในตอนนั้นเอง ที่มุสชิตั้งใจใช้ความสามารถของเธอ เพื่อปิดการเชื่อมต่อระหว่างเคออสและโลก แต่การใช้วิธีดาบขั้นสุดท้าย มันจะทำให้เธอสูญสลาย ซึ่งมุสชิก็ได้บอกว่าในตอนนี้ ไม่มีเวลาคิดแผนใดๆอีกแล้ว พร้อมกับนีโมก็ได้นำสตอมบอร์เดอร์มารับพวกเขา นีโมได้ใช้ความเร็วสูงสุดของสตอมบอร์เดอร์ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อพุ่งเข้าใส่เคออส แต่เซ็นเซอร์ของพวกเขากลับไม่อาจจับตำแหน่งของมันได้ โดยโกดอฟก็ได้บอกว่าแค่มุ่งหน้าไปตรงๆก็น่าจะถึงตำแหน่งของมันแล้ว แต่ดาวิชีก็กลับแย้งว่าเส้นทางสู่เคออสนั้นมันคือมิติทับซ้อนที่เหมือนเขาวงกตแม้จะดูเหมือนว่ากำลังเคลื่อนตรงเข้าไปหามัน แต่จริงๆแล้วเราอาจกำลังเคลื่อนที่ไปที่ตรงกันข้าม หรือเลี้ยวไปมา นีโมจึงบอกว่าหากพุ่งไปแบบนี้อีกล้านปีก็ไม่อาจเข้าถึงตัวของมันได้ แต่ยังไงก็ตามด้วยการที่ Storm Border มีเปเปอร์มูนติดตั้งอยู่ พวกเขาก็สามารถใช้มันเป็นเข็มทิศได้ แต่ปัญหาก็คือ เวลาในการไปถึงตัวของเคออสนั้นคือ หกสิบสอง ชั่วโมง โดยพวกเขาก็ไม่ได้มีเวลามากอะไรขนาดนั้น นีโมจึงเสนอว่าจะใช้แผนการ โดยการดำดิ่งลงสู่มิติจินตภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าถึงตัวมัน แต่คีริวินัสก็ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนสร้างเส้นทางให้เอง ด้วยพลังของคีริวินัสทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงตัวของเคออสด้วยเวลาเพียงสามนาทีเท่านั้น ในตอนนั้นมูซาชิก็ได้กล่าวว่า ในตอนนี้ถึงเวลาอำลาของฉันแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาใช้ดาบขั้นสุดท้าย ดวงตาแห่งสวรรค์ของฉัน มีไว้เพื่อการต่อสู้นี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ซึ่งเติบโตและแผ่ขยายออกไป เส้นทางทั้งหมดจะถูกตัด กิ่งก้านทั้งหมดจะถูกเฉือน และฉันจะดึงซึ่งแก่นแท้แห่งความว่างเปล่าออกมา ตัดให้ถึงขีดสุด และตัดสิ่งที่เหลืออยู่ออก เพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งเอกภาวะ ศูนย์กลางแห่งสวรรค์ ถึงเช่นนั้น ความฝันของฉันก็ไม่เป็นจริง ฉันจะทำลายกำแพงที่กั้นกลางสวรรค์ และมองสิ่งที่อยู่ถัดไป ที่ปราศจากรูปที่ว่างเปล่า สิ่งที่ตัดช่องว่าง คือดาบที่ตัดชะตากรรม ถึงเวลาที่ฉันจะมอบทุกสิ่งที่มีหน้าที่แห่งนี้ ขณะที่สตอมบอร์เดอร์เข้าใกล้เคออส ลำแสงก็ได้ยิงเข้าใส่พวกเขา นีโมปล่อยเขตแดนป้องกันอย่างเต็มกำลัง ทำให้สามารถรอดมาได้ แต่ Storm Border ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก หากโดนโจมตีอีกครั้ง พวกเขาจะต้องสูญสลายอย่างแน่นอน ในช่วงเวลานี้ มูซาชิก็จะครุ่นคิดถึงชะตากรรมของเธอ ช่วงเวลานี้เอง ในที่สุดเธอก็จะเข้าถึงความจริง ที่นี่เธอจะแสดงให้พ่อของเธอดูว่า เธอได้เหนือกว่าเขา ใบดาบกระพริบ เป็นใบดาบที่ไม่ควรไปถึง ไม่ควรมีอยู่ เธอสามารถเข้าถึงการมีอยู่ของสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความว่างเปล่าในกาลอวกาศ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ใบดาบนั้นตัดผ่านท้องฟ้า เทพแห่งความว่างเปล่าเคออสได้หายไปในห้วงอวกาศอันไกลโพ้นโดยไร้ซึ่งเสียงใดๆ ด้วยเหตุนี้อาจจะเรียกได้ว่า เทพแห่งความโกลาหล ถูกพิชิตด้วยการฟาดฟันเพียงครั้งเดียว มุซาชิได้ให้คะแนนตนเองเต็มร้อย และทุกสิ่งรอบข้างก็กลายเป็นสีขาวโพลน ลูกเรือของ Storm Border ไม่อาจมองเห็นเธอได้อีกต่อไป เคออสถูกส่งกลับสู่ความว่างเปล่า และมิยาโมโตะมุซาชิ ตัวตนของเธอได้สาบสูญไปอย่างสิ้นเชิง นีโมได้รายงานว่าเคออสนั้นได้หายไปแล้ว Storm Border ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และมุซาชิก็ได้จากพวกเขาไปตลอดกาล